หมู่เนี้ยหลวงตาชอบพูดอะไรที่เป็นปริศนาเรื่อยเลย ข้าฟังแล้วใจคอไม่ดีเลยนะพี่
เอ็งไม่เคยได้ยินคำนี้ได้ไงวะไอ้คำสอย ไม่ถึงที่ตายไม่วายชีวาวาส ใครพิฆาตเข็นฆ่าไม่อาสัน
อ๋อ ถึงที่ตายก็ต้องวายชีวาวัน ใครไม่ทันข่มเหงเท่งทึนเอย ใช่ไหมล่ะพี่ ไอ้คำสอยก็มีดีเหมือนกันนะพี่
เอ็งจะทำให้ภาษิตดีๆเขาวิบัติสิวะ จะเข้าโรงครัวหลวงก็ไป ข้าจะไปตรวจตรารักษาความปลอดภัยรอบๆวังเหมือนกัน
เออ โดยเฉพาะแถวแถวตำหนักขององค์หญิงใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเนี้ยข้าชักจะฉลาดแล้วเห็นไหมพี่
ฉลาดจนห้าถีบยังไงเล่าไอ้คำสอย
งั้นถอยดีกว่า ข้าไปก่อนนะพี่
ไอ้คำสอยวิ่งหนีไปแล้วอย่างร่าเริงแจ่มใส แต่ข้าสิ กลับอดคิดถึงคำของหลวงตาไม่ได้ คนที่แข็งแรงที่สุด อาจจะตายก่อนใคร คนที่แข็งแรงที่สุด จะใช่ตัวข้า ไอ้คำลือหรือเปล่านะ
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ทรงพระเจริญพระเจ้า
เฮ้อ นี่ก็ผ่านไป7 วันแล้วนะ การบ้านที่ข้าให้กับพวกเจ้าไว้ คิดกันได้หรือยังท่านอำมาตย์
หม่อมฉันปรึกษาหารือกันแล้วพระเจ้าค่ะ ทุกคนมีความเห็นพ้องต้องกันว่า เราน่าจะยืมมือศัตรูให้ต่อสู้กันเองพระเจ้าค่ะ
หมายความว่ายังไงฮะ
ขอเดชะ ทุกวันนี้ทหารหงสาจ้องมองเวียงกาหลงและเขลางตาเป็นมันอยู่ แต่ที่ไม่กล้าจู่โจมเข้ามา เพราะกลัวว่าอาจถูกเมืองใดเมืองหนึ่งตีตลบหลังได้ หากเราให้สัญญาว่าจะไม่ช่วยเขลางเมื่อถูกหงสาโจมตี
แล้วใครจะไปติดต่อกับหงสาในเรื่องนี้
หม่อมฉันบุญยืนขอรับอาสาพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันอำมาตย์ธินกรก็ยินดีทำเพื่อแก้แค้นให้ท่านราชบุตรสีมาพระเจ้าค่ะ
อาลักษ์เตรียมร่างสาร ข้าจะให้ท่านอำมาตย์กับเจ้าบุญยืน เดินทางไปยังหงสาเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
ข้า ขูโพจอลาเด ในนาฮอกโอเหนือหัวแห่โหสา มีความยินดีที่ได้โพธะมาเป็นพันธมิตรด้วย
ถ้าท่านยกทัพไปตีเขลาง เรารับรองว่าจะไม่ตีตลบหลังท่านแน่นอน ขอให้วางใจ
ที่ข้าใคร่จะรู้ก็คือ เมื่อเขลามีกาลาไพร่โพซะเท่าไหร่
ไม่เกิน2,000หรอกท่านขุนพล หรือต่อให้รวมทั้งชายหญิงลูกเด็กเล็กแดงไปถึงคนชรา ก็ไม่น่าจะเกิน5,000ไปได้
โอ้ยแต่ขุนศึกของมันเนี่ยนะมีฝีมือแกร่งกล้าสามารถสู้ได้ถึง1 ต่อ 100เชียวนะ
แล้วถ้าข้าโยธะไปซะ20,000ล่ะ มันจะเกตถึงขนาดต่อสู้กับทหาร20,000ได้ไหม
ต่อให้มีไอ้ขุนศึกคำลือสัก10 คนก็ไม่มีทางสู้กับทหาร20,000ได้คราวนี้มันต้องตายแง่แง่เอ็งชะตาขาดแน่แล้วไอ้คำลือเอ๋ย
แล้วท่านขุนพล จะยกกองทัพเดินทางไปตีเขลางเมื่อไหร่ล่ะท่าน
ภาษิตของชาวม่าเรามีว่า ต่อตีเละเมื่อติไฟ
ใช่ใช่เหมือนกับภาษิตของพวกข้าที่ว่าตีเหล็กเมื่อยังร้อน
ข้าอาจจะยกโพไปก่อนที่พวกท่านจะเดินทางถึงเวียการโหลเดินซับไป
สอโคนาก็หยี่ยี่ย่อกลับไปแล้วล่ะท่าน
ไอ้ขี้ทู่อย่าพวกมา คิดหรือข้าจะวาใจ บัลละแมง เจ้าไปเตรียมไพ่โพให้ได้20,000คนเดี๋ยวนี้ ข้าจะยกไปตีเขลานครก่อน
โคไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่นะท่าน และต่อจากนั้นล่ะท่าน
<laughs> เจ้าอยู่กับข้ามานาน่าจะรู้ว่า ควรจะทำยังไงต่อไป
<laughs> เวียกาหลง ลานา ลาช้า หัวเมืองเหนือท่าหมู่ของกูรัตนโกสินทร์
ข้าจะเอากลับคืนมาเป็นข้าของโหสาเราให้สิ้นทุกเมืองเลยละ
โหสาเจ้าเจริญ
ฮ่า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 
<laughs>
ข้าอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ทำไมมันดูมืดมนไปทั่วทุกหนทุกทางอย่างนี้ อ๋อ บนท้องฟ้ามีดาวเหนือ งั้นทิศเหนือคงอยู่นั่นละสิ เสียงอะไรกัน อะ น้ำป่ากำลังไหลมา แย่แล้ว ใครก็ได้ช่วยข้าที
หม่อมฉันอยู่ทางนี้พระเจ้าค่ะ
เสียงใคร คำลือ เจ้าคำลือใช่ไหม
ทรงเป็นอะไรไปเพคะเจ้าพี่ เจ้าพี่
ดวงใจ พี่ฝันไปแล้วนี่
มีเสโทไหลโทมพระวรกาย หรือว่าเป็นสุบินร้ายเพคะ
จะร้ายหรือดี พี่ก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่พี่เห็นน้ำป่าไหลบ่ามาทางทิศเหนือทำท่าจะท่วมตัวพี่ แล้วก็มีเสียงไอ้คำลือดังขึ้นมา
หม่อมฉันก็ได้ยินเจ้าพี่ตรัสเรียกขุนศึกคำลือเพคะ
หรือพี่คิดถึงเรื่องของมันจนเก็บเอาไปฝัน หรือจะเกิดปัญหาอะไรในเร็วๆนี้
บรรทมต่ออีกสักหน่อยเถอะเพคะ เจ้าพี่
พี่นอนไม่หลับแล้วละดวงใจ เช้าวันนี้มีข้าทหารทุกคนจะมาประชุมพร้อมกันใช่ไหม พี่จะหาคำตอบจากเรื่องฝันในวันนี้ให้จงได้